ครับก็จะมีกิจกรรมนะครับตัว ดับเพลิงนะครับเกี่ยวกับ ไร้คนขับนะครับหรือว่าควบคุมระยะไกลนะครับ ก็จะเห็นว่ามีการแสดงให้เด็กได้ดูนะครับว่ามีตัวคอนโซลอยู่ข้างฝั่งนู้นนะครับ จะมีการหมุนนะครับ หมุนให้ดูไปหน้าถอยหลังจะมีปกติจะใส่ท่อน้ำไปด้วยนะครับ ท่อน้ำเพื่อที่จะฉีดน้ำไว้นะครับกรณีที่ รถไฟเครื่องบินนะครับ เกิดอุบัติเหตุนะครับ ก็สามารถใช้เครื่องนี้ ผ่านไปพ่นน้ำได้นะครับ โดยการใช้ตัวข้างหลังจะมีใบพัดนะแบบเจ๊กนะครับ ไม่รู้ใช้เครื่องขนาดเท่าไหร่นะครับ จะเป็นของศูนย์ป้องกันสาธารณภัยครับ ของเขต 12 นะครับที่กำลังหมุนขึ้นไปข้างบนนะครับ เพื่อเรียก เป็นอุปกรณ์ที่ดับเพลิงครับควบคุมระยะไกลนะครับ เป็นการพ่นไฟครับไปครับพ่นลมครับพ่นน้ำไปด้วยนะครับ เพื่อที่จะ ด้านหลังเป็นใบพัดนะครับ ก็เห็นว่าด้านหลังจะมีการใส่น้ำใส่ท่อไปนะครับ ใส่ท่อน้ำไปเพื่อที่จะนะครับ ในการควบคุมระยะไกลนะครับไม่ใช้แบตเตอรี่ ก็ถือว่าสุดยอดมากครับกับเครื่องตัวนี้นะครับ ใช้ได้ผลมากใช้ตัวตีนตะขาบนี้ก็จะมีการแจกลูกโป่งฟรีนะครับสำหรับเด็กๆนะครับ ก็จะมีสวนสาธารณภัยนะครับ ต่างๆมาโชว์ด้วยจะมีเรือนะครับ เรือแบบสะเทินน้ำสะเทินบกแล้วตัวนี้ครับสุดยอดมาก ก็เป็นเรือสะเทินน้ำสะเทินบกนะครับ ของ นี่ครับ ไปได้ทุกที่นะครับ ที่ไม่ว่าจะเป็น น้ำลึกน้ำตื้นนะครับ ไปได้หมดเลยครับตัวนี้นะครับตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ ใหญ่กว่านิดนึงครับ จะมีกระเช้าลอยฟ้านะให้นักเรียนให้เด็กๆได้ขึ้นไปนะครับ ก็คนที่กล้าที่จะขึ้นไปก็สามารถขึ้นไปที่สูงครับได้นะครับบริเวณนี้นะครับ นี่เป็นนะครับดับเพลิงนะของกองทัพอากาศนะครับ มา standby ไว้ ให้มีชุดเรียบร้อยนะครับ ชุด ดับเพลิงครับชุดใหญ่มากครับขนาดนี้ตัวนี้ หลายตังค์นะครับ